สวัสดีครับพี่น้อง แรงงานไทยในอิสราเอลพี่น้อง บ่าวต้อม อีสานพลัดถิ่นมะเขือใหญ่แล้วพี่น้อง พากันมาลงเชือกมะเขือครับ นำโดยบ่าวคม
อยู่ดู อยู่ให้ดู
ปัดโธ่ใส่เฮาอีก
อยู่ดู
นะครับผม
เบิ่งครับอันนี้เทคโนโลยีใหม่ของประเทศอิสราเอลนี่
<laughs> วิธีการ มะเขือเริ่มใหญ่แล้วลงเชือกแล้วพี่น้อง พาไปเบิ่งวิธีการครับผม นี่ครับผมวิธีการ หลังจากที่บ่าวคมได้มัดเชือกไปแล้วพี่น้อง หนุ่มหน้ามนคนสารคามพี่น้องมือนี้ ครับผม ลงเชือกเลยพี่น้องเพื่อบ่ให้บักเขือล่มครับผมบ่ให้บักเขือพันกัน นี่นะครับวิธีการ แต่สูงๆลงนี่ลงมาดึงเชือกลงมาครับผม ครับวิธีการพี่น้อง นี่บ่าวซ่าได้เฮ็ดไปหลายแล้วครับผมใกล้สิแล้วแล้วครับ พี่น้อง เห็นอยู่นะครับ ทั้งหุ่นกันแล้วไปแล้วครับบ่าวซ่าเฮ็ดมาแล้วไปแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง เพื่อบ่ให้บักเขือมันมาพันกันต้นพันกัน เพื่อให้ได้ผลผลิตครับผมคันบ้านเฮานี่ บ่ได้ เฮ็ดอีหยังนะพี่น้องเกิดขึ้นมาปุ๊บมันก็สิพันกันลม อันนี้พอแต่ลงเชือกแล้วเฮาก็สิพันไปน้ำเชือกนี่ครับยอดมันนี่ พันขึ้นไปน้ำเชือกมันไต่ขึ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไต่ขึ้นไปพุ่นนะครับ จนว่าสุดทะลิ่งพุ่นพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง มันใหญ่จังหน่อยเฮาก็พัน เพื่อบ่ให้บักเขือล้มครับ พันขึ้นมาพันขึ้นมาขึ้นไปเรื่อยๆนะพี่น้องมันใหญ่ก็พันขึ้นไปเรื่อยแหนง ก็ตัดออกให้หมู่นี้พี่น้อง ให้ได้ผลผลิตหลายนะพี่น้องเนาะ ทางอิสราเอลเขาเฮ็ดจังซี่ครับบ่คือบ้านเฮา นี่ล่ะพี่น้อง อาจสิช้าแหน่แต่ได้ผลผลิตดีครับผม ต้นหนึ่งเอาสองแหนงนะพี่น้องต้นหนึ่งเอาสองแหนงครับ ต้นหนึ่งเอาสองแหนงนี่แหละครับ เสียกสองเสียกมีสองเสียนครับผม วิธีการ เมื่อกี้มันสิเลี้ยงอะไรใส่ขึ้นไปเลยพี่น้อง ครับบ่าวซ้ายกำลังเฮ็ดไก่แล้วแล้วพี่น้อง อากาศก็เริ่มร้อนเข้าหน้าร้อนแล้วพี่น้องทางอิสราเอลก็ได้ เริ่มร้อนแน่แล้วครับผม ไปกันคนละไม้คนละมือพี่น้อง นี่ก็แล้วแล้วครับผมนี่ ครับวิธีการ เพียก็กำลังเริ่มออกดอกแล้วพี่น้อง ปลูกได้ประมาณ2 อาทิตย์แล้วครับ เริ่มลงเสียกครับผมพี่น้อง ไว้ปลูกบ้านเฮาผมว่าที่ดีแล้วนี่พี่น้องจังซี่ ปลูกบ้านเฮาลงเสียงที่ไต่ขึ้นไปได้ผลผลิตดีครับผม ไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปน้ำสลิงเลยครับผมน้ำเสียกเลยครับฮอดสลิงกับพอเท่าเอาครับผม เอาครับผม ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ ทีมงานเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ